ใหญ่นะฮะถือว่าเป็นคณะใหญ่นะฮะ37ท่านนะฮะ37ท่าน นะฮะปกตินะครับผมรับก็ประมาณ 20 ท่านอย่างเนี้ยนะครับ30 คนขึ้นไปเนี่ยนะฮะโอกาสที่ได้รับทัวร์30 คนขึ้นไปน้อย นะฮะอันนี้คือพูดถึงทัวร์ไทยเนาะนะฮะไม่เหมือนคนจีนคนจีนยังไงก็ไม่ต่ำกว่า 30 อยู่แล้วเพราะว่าคนจีนเนี่ยเยอะอยู่แล้ว 1,400 ล้านกว่าคนนะฮะฉะนั้นเนี่ยทัวร์คนไทยนะฮะโอกาสที่จะได้รับทัวร์30 คนขึ้นไปน้อยมาก นะครับก็ตอนแรกก็กังวลว่านะฮะรับ 37 ท่านเนี่ยนะฮะอาจจะต้องเสียเวลามากในการต่อคิวหรือว่าเข้าห้องน้ำหรือว่าเวลาออกจากโรงแรมนะครับไม่ตรงเวลา late นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นทัวร์กรุ๊ปทัวร์ไม่ใช่รู้จักกันนะครับก็จะชอบ late ก็บางครอบครัวนะครับก็จะไม่ค่อยตรงเวลานะครับส่วนใหญ่ตรงเวลาแต่ว่าอาจจะมีบางคนสักคนหนึ่งสองคนอย่างเนี้ย นะฮะชอบมาไม่ตรงเวลาอย่างเนี้ยนะครับก็จะทำให้ทางกรุ๊ปเนี่ยนะฮะต้องรอนะครับแต่กรุ๊ปเราเนี่ยนะครับก็คือตรงต่อเวลาบางท่านเนี่ยมาก่อนเวลาด้วยซ้ำนะครับแต่ละครั้งเนี่ยนัดออก8 โมงนะครับมา7 โมงครึ่งก็ออกมาแล้วบางคนก็ออกมาหน้าโรงแรมถ่ายรูปแล้วนะฮะนั่งรอแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องชมว่ากรุ๊ปนี้นะฮะดีมากเลยนะฮะทำให้ผมทำงานไม่เหนื่อย นะครับปกตินะฮะถ้าเจอกรุ๊ป20 คนอย่างเนี้ยทำงานเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกว่ากรุ๊ป37 คนอีกอันนี้เรื่องจริงนะฮะไม่ พูด อันนี้พูดเรื่องจริงนะฮะ นะครับ จริงๆจริงๆเมื่อวานไม่เหนื่อยนะครับแต่ทุกท่านรู้สึกว่าตกตรงตอนที่ออกจากอุทยานต่อคิวอันนี้ถือว่าคิวไม่ยาวนะฮะ มีคิวเคยพามาแล้วกรุ๊ปที่มาเที่ยวปีคนไทยนะฮะมาเที่ยวภูเขาอวตารขึ้นเขาต่อคิว3 ชั่วโมงแล้วก็ตอนลงจากเขาต่อคิว4 ชั่วโมงคือผมเป็นไกด์ผมพาเที่ยวมาซึ่งมาเที่ยวช่วงไหนครับช่วงเทศกาลวันตรุษจีนปีใหม่ของคนจีนนะฮะแล้วก็อากาศหนาวด้วยฮะเจอราชวงศ์ชิงอีก นะครับต้องแย่งชิงกับคนจีนนะฮะพวกนั้นประทับใจมากถึงโรงแรม นะฮะถึงโรงแรมกินข้าวเย็น 3 ทุ่มครึ่ง นะครับเพราะว่าพักอยู่ข้างนอกอุทยานนะฮะโรงแรมอยู่ข้างนอกอุทยานนะครับแล้วก็ถึงโรงแรม3 ทุ่มครึ่งกินข้าวเย็นแล้วก็ช่วงวันหยุดนะฮะปีใหม่จีนพนักงานเสิร์ฟข้าวก็เหลือแค่คนเดียวรออยู่ตรงนั้นผมต้องช่วยพนักงานเสิร์ฟข้าว เพราะว่า20 กว่าคนนั่ง3โต๊ะนะครับคนเดียวเสิร์ฟข้าวมันช้าหัวหน้าทัวร์กับไกด์ต้องช่วยเขาเสิร์ฟข้าวเหลือพนักงานแค่คนเดียวรออยู่นะพ่อครัวก็กลับบ้านแล้วทำกับข้าวเสร็จแล้วทำกับข้าวเสร็จตั้งแต่ทุ่มกว่า1 ทุ่มกว่าแล้วแต่ว่ากลับไปถึงที่โรงแรมกินข้าว3 ทุ่มครึ่งคิดว่าจะต้องกินมาม่าในห้องแล้ว นะครับก็บอกลูกทัวร์บอกว่าเรากลับมาสายไป นะ3 ทุ่มกว่าแล้วไม่รู้ว่าห้องอาหารเขายังรอหรือเปล่านะฮะแต่ปรากฏว่ากลับไปแล้วยังได้ทานข้าวเย็นนะฮะเวลา3 ทุ่มครึ่ง นะครับกลุ่มนั้นก็ประทับใจมากแล้วก็อากาศหนาวด้วยนะครับรอคิว 3-4 ชั่วโมงเนี่ยนะคือเจออากาศหนาวๆนะครับโดยเฉพาะหมดแสงแล้วนะครับติดลบนะครับประมาณ-2 องศากลางวันเนี่ยประมาณ 5-6 องศาช่วงตรุษจีนยังหนาวอยู่นะครับเดือนกุมภานะครับกลุ่มนั้นก็ประทับใจมากก็ยังไงก็ต้องเจอสักครั้งหนึ่งนะฮะที่เจอแบบ คิวยาวๆนะครับที่ทุกท่านถือว่า โชคดีมากเลยนะครับที่มาเที่ยวอาทิตย์นี้ถ้าอาทิตย์หน้ามาตรงกับวันแรงงานแห่งวันแรงงานนะครับก็เป็นวันหยุดของคนจีนนะตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะฮะได้หยุด 1 อาทิตย์นะครับคนจีนก็ออกมาเที่ยวเยอะฉะนั้นทัวร์ที่มาวันที่ 4 ก็คงได้เจอราชวงศ์ชิงต้องสู้กับคนจีนนะฮะต่อคิวยาวๆขึ้นภูเขาประตูสวรรค์แล้วก็ขึ้นเขาอวตารนะครับ โอเคครับก็6 วัน 5 คืนเนาะ นะครับเวลาผ่านไปเร็วมากนะงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับต้องยังไงก็ต้องลากับทุกท่านนะฮะแม้แต่ว่าไม่อยากจะให้ทุกท่านกลับนะครับแต่ก็ต้องลากับทุกท่านนะครับ ก็ ผมขอเป็นตัวแทนคนขับรถด้วยนะครับเพราะว่าคนขับรถก็ ทำงานเหนื่อยนะฮะที่จริงแล้วคนขับรถเนี่ยคนขับรถขับรถดีไหมครับ ดีนะครับ แต่ทำไมอุดหนุนของคนขับรถน้อยจัง นะครับ วันนี้เกือบจะไม่ให้ขึ้นรถแล้วนะคนขับรถวันนี้ไม่ได้คุยกับผมเลย นะครับ อุดหนุนของผมไปหมดแล้วใช่ไหมครับนะครับไม่เป็นไรครับถ้าทุกท่านตอนนี้ในกระเป๋ายังมีเงินหยวนเหลือบ้างไหมฮะ3 หยวน 5 หยวน 10 หยวนก็แล้วแต่ตอนลงจากรถนะไปถึง airport นะครับรับกระเป๋าแล้วนะครับก็สามารถให้เป็นน้ำใจเพิ่มให้กับคนขับรถได้ นะครับเพราะว่าของคนขับรถเนี่ยจริงๆนะครับผมช่วยเขาขายได้น้อยนะครับไม่เคยขายได้น้อยขนาดนี้นะฮะอันนี้พูดตรงๆนะครับเพราะว่าของเราคณะของเราจำนวนคนค่อนข้างเยอะเนี่ย37 ท่านขายได้ 1,700 หยวนนะฮะ17 ชุดนะฮะถือว่าน้อยนะครับคือยังไม่ถึง2 คน 1 ชุดเลย นะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลงจากรถแล้วนะครับถ้าท่านไหนยังมีเงินหยวนเหลือบ้างไม่บังคับนะไม่บังคับอันนี้แล้วแต่น้ำใจของทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่ายังมีเงินหยวนเหลือบ้างไม่เยอะนะครับ5 หยวน 10 หยวนก็ว่าไปตอนรับกระเป๋านะเพราะว่าลงจากรถแล้ว คนขับรถเนี่ยซื้อฟูเขาก็จะเอากระเป๋าลงจากรถให้กับทุกท่านนะครับทุกท่านก็มีเงินหยวนเหลือบ้างก็ให้เป็นน้ำใจเพิ่มให้กับคนขับรถก็ได้นะครับแต่ว่าที่นี่นะครับคือเหรียญ ไม่สามารถเอาเป็นทิปให้กับคนขับได้นะครับเพราะว่าคนจีนถือ นะครับเหรียญ ใช่เหรียญคือให้คนขอทานได้นะครับแล้วก็ให้ผมได้นะครับผมไม่ถือ นะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าให้เป็นทิปนะฮะขอเป็นแบงค์1หยวนแบงค์5หยวนแบงค์10หยวนอย่างเนี้ยโอเค นะฮะขอเป็นแบงค์นะฮะอย่าให้เป็นเหรียญใช่อย่าให้เป็นเหรียญ แบงค์1หยวนก็ได้นะฮะแบงค์5หยวนแบงค์1หยวนก็ได้นะฮะแต่ให้เป็นอย่าให้เป็น ให้ตังไทยฮะให้ตังไทยเขามีที่เขาไม่มีที่แลกครับ ผมก็ไปกับเขาแล้ว นะครับคือลงจากรถแล้วผมต้องพาทุกท่านไปเช็คอินเขาก็กลับบ้านแล้วนะฮะเขาก็ขับรถกลับไปในเมืองแล้วเขาก็ไม่รอผมนะฮะเพราะว่าผมคนนี้ผมนอนอยู่หอพักหอพักก็อยู่แถว airport นะฮะคนขับรถเขาไม่รอผมนะเขาก็จะมีหอพักของเขาเอง นะฮะเขาก็ขับรถไปแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็คือให้เงินหยวนนะฮะไม่ต้องให้เงินไทยนะฮะเงินไทยเนี่ยนะครับเขาไม่มีที่แลกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะ นะครับก็ให้เป็นเงินหยวนนะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นน้ำใจนะฮะเล็กๆน้อยๆให้คนขับรถเพิ่มนะฮะ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านด้วยนะครับขอเป็นตัวแทนของคนขับรถนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ส่วนผมนะครับก็ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับสำหรับทุกท่านไกด์คนนี้ นะครับ ไม่โอเคไม่โอเคคราวหน้าไม่เจอกันแล้วนะครับ คราวหน้าก็จะเปลี่ยนไกด์หล่อๆอีกคนนึงนะฮะที่เมื่อกี้นะครับบริษัทเดียวกันหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมใส่แว่นเหมือนกัน ชื่ออาฉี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 ก็เป็นไกด์ของบริษัทนะฮะบริษัทเดียวกันนะครับบริษัทอยู่จางจาเจี้ยนะฮะบริษัทอยู่จางจาเจี้ยก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน มาเที่ยวจางจาเจี้ยอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้บริษัทผมเนี่ยนะฮะทำอยู่ หลายเส้นทางนะครับมีจางจาเจี้ยแล้วก็มีอีกมณฑลหนึ่งนะครับมณฑลเจียงซีไปเที่ยวหุบเขาเทวดาว่างเซียนกู่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ตอนนี้คนไทยกำลังไปเที่ยวนิยมกันนะครับแล้วก็ตอนนี้บริษัทผมก็ทำมหานครฉงชิ่ง นะครับมีท่านใดสนใจไปเที่ยวฉงชิ่งชอบกินสุกี้หม่าล่านะครับก็เชิญทุกท่านไปแล้วก็อย่าลืมติดต่อบริษัทผมนะครับผ่านบริษัทนะครับบริษัทอะไรครับ
<laughs> ตายแล้วลือ
ลีทัวร์
ปัญชลีทัวร์นะครับอย่าลืมติดต่อกับปัญชลีทัวร์นะครับแล้วก็จะได้เจอกันอีกนะครับก็สามารถ request ไกด์ได้นะครับอย่าเอาอาฉีหรือว่าอย่าเอาแชมป์นะฮะแล้วแต่
<laughs>
นะครับถ้าอาฉีหล่อกว่าก็ request อาฉีได้นะฮะไกด์ที่เมื่อกี้ยืนอยู่หน้าประตูห้างนะครับชื่ออาฉี
อืม
นะฮะได้นั่งคุยกับเขาด้วยใช่ไหมครับอาฉีไกด์อาฉีก็บริษัทเดียวกันนะครับถ้าคราวหน้านะครับมาเที่ยวจีนนะครับก็ หวังว่าได้เจอกับทุกครั้งนะครับทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรแกรม6วันนะครับ สนุกไหมครับ สนุกครับ แล้วก็เหนื่อยด้วยใช่ไหมครับ นะครับ เหนื่อยก็คือ2วันหลังเนี่ยฮะ2วัน3วันแรกก็สบายสบายไม่เร่งรีบนะฮะเหมือนมาพักผ่อนโดยเฉพาะวันที่3เนาะเราไปที่หมู่บ้านโบราณฟูรงเจิ้นนะฮะเราได้พักผ่อน นะฮะวันแรกก็เดินทางมาก็จะเหนื่อยหน่อยนะนั่งเครื่องบินมานะครับ วันที่2ไปเที่ยวไหนมาบ้างยังจำได้ไหมครับ วันที่2โปรแกรมวันที่2
พู
<laughs> จำไม่ได้ไม่เป็นไรครับจำไม่ได้ก็มาเที่ยวใหม่นะดีที่สุดละนะครับ
พูด
กลัวว่าทุกท่านจะจำได้นะฮะจำได้ก็ไม่ต้องมาจำไม่ได้ก็มาเที่ยวใหม่นะครับ นะครับโปรแกรมวันที่2นะช่วงเช้าเราออกจากฉางซาโรงแรมของฉางซาแล้วก็ไปที่เมืองฉางเต๋อแล้วก็ไปถ่ายรูปกับ กำแพงบทกวีนะฮะที่ริมแม่น้ำหยวนเจียงนะครับก็ตัวกำแพงเนี่ยนะครับยาวนะครับ4กิโลได้เข้าเกนเนสบุ๊กนะฮะเป็นกำแพงบทกวีที่ยาวที่สุดในโลกนะครับช่วงบ่ายเราก็เดินทางถึงที่เมืองเฟิ่งหวงใช่ไหมครับแล้วก็พาทุกท่านนะครับไปล่องเรือนะครับที่แม่น้ำถัวเจียงไปดูแสงสีกลางคืนของเมืองโบราณเฟิ่งหวงนะครับแล้วก็ วันที่3นะครับเราก็ออกจากเฟิ่งหวงนะครับแล้วก็เดินทางไปที่หมู่บ้านโบราณฝูหลงจั่นนะครับเนื่องจากว่าวันที่3เนี่ยช่วงบ่ายนะครับฝนตกนะครับเราก็เลยเข้าพักโรงแรมพักผ่อนก่อนนะวันนั้นโปรแกรมสบายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ออกมาทานข้าวเย็นถึงจะเข้าไปที่หมู่บ้านโบราณฝูหลงจั่นด้านในนะครับได้ดูโชว์นะครับของเจ้าเมืองนะครับเกี่ยวกับเจ้าเมืองนะฮะอันนี้ก็ได้ถ่ายรูปนะครับกับน้ำตกด้วยนะครับใช่ไหมครับได้ถ่ายรูปกับน้ำตกตอนกลางคืนนะครับฝูหลงจั่นนะฮะอันนี้ก็โปรแกรมวันที่3วันที่4นะครับเราไปเที่ยวไหนครับ วันที่4
เทียนเทียน
นะครับ มีท่านไหนจำได้ไหมครับ วันที่4วันที่4เราออกจากนะครับหมู่บ้านโบราณฝูหลงเจิ้นเราไปที่นะครับประตูภูเขาประตูสวรรค์เทียนเหมินซานนั่งกระเช้านะครับยาวกี่กิโลครับ 7.5 กิโลใช้เวลาเท่าไหร่ครับ28 นาทีนะจำได้เนาะนะครับแล้วก็นะครับขึ้นไปถึงข้างบนยอดแล้วก็ค่อยๆเดินลงมานะครับถ่ายรูปแล้วก็ไปเดินนะฮะระเบียงกระจกนะครับที่ริมหน้าผาแล้วก็ลงบันไดเลื่อนนะครับลงบันไดเลื่อนนะครับแล้วก็มีบางท่านได้เดินลงมาไหมครับ999 ขั้น มีอยู่นะครับมีอยู่ 2-3 ท่านนะเดินลงจากบันไดนะครับ999 ขั้นนะฮะได้ดูบรรยากาศข้างนอกด้วยนะครับถ่ายวิวข้างนอกนะครับแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับภูเขาประตูสวรรค์แล้วก็ลงกระเช้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะฮะจุได้26 คนใช่ไหมครับ กระเช้าใหญ่นะฮะนั่งกระเช้าใหญ่ลงมา8 นาทีนะฮะลงมาข้างล่างนะครับก็จะมองเห็นเวที ของ จิ้งจกขาวนะครับใช่ไหมครับแล้วก็ตอนกลางคืนก็มี10 ท่านนะฮะมี10 ท่านไปกับผมไปดูโชว์นะครับ จิ้งจอกขาวนะครับอันนี้คือโปรแกรมวันที่4แล้วก็โปรแกรมวันที่5นะครับก็คือเมื่อวานนะครับเมื่อวานเหนื่อยที่สุดแล้วนะครับก็ต้องตบมือให้กับตัวเองด้วยนะครับที่ได้ เที่ยวมานะครับโปรแกรมวันที่5นะครับจัดเต็มเลยนะฮะ โปรแกรมวันที่5นะฮะตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะครับช่วงเช้าไปสะพานแก้วนะครับที่เกนแคนยอนนะฮะตอนบ่ายเข้าภูเขาอวตารอุทยานแห่งชาติจางจาเจี้ยนะฮะตอนค่ำไปเที่ยวตึก72ชั้น นะครับก็ถือว่าได้ เที่ยวครบโปรแกรมนะครับวันนี้ก็ไปวัดคายฝูนะครับที่ฉางซาแล้วก็ถนนคนเดิน นะครับ6 วัน 5 คืนนะครับได้ครบ โปรแกรมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมมือกันนะครับทำให้การเดินทางครั้งนี้นะฮะทุกอย่างราบรื่นนะครับไม่มีท่านไหนไม่สบายไม่มีท่านไหนเจ็บป่วยนะครับไม่มีท่านไหนต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับที่ผมกังวลที่สุดก็คือมีท่านไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลตามที่ผมบอกเข้าโรงพยาบาลที่นี่นะครับค่าใช้จ่ายมันแพง นะครับ กว่าว่าทุกท่านนะครับไม่สบายแล้วเข้าโรงพยาบาลนะครับ กว่าจะเบิก ประกันได้นะครับมันก็ยากเหมือนกันสำหรับคนต่างชาติเนาะนะครับขนาดคนจีนนะครับยังไม่อยากจะเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับเพราะว่าที่นี่ค่ารักษาแพง นะครับคือก็เลยนะครับมองเห็นนะครับข้างๆนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยร้านยาก็จะค่อนข้างเยอะนะฮะร้านขายยาเยอะในประเทศจีนนะฮะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นหวัดเป็นไข้ธรรมดาเขาก็จะซื้อยาทานเองเขาก็จะไม่ไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าค่ารักษาแพงนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ผมกังวลที่สุดนะครับก็คือทุกท่านไม่สบายนั่นเองนะครับแต่นะครับก็6วันนะครับก็ไม่มีท่านไหนเกิดอาการไม่สบายนะฮะราบรื่นดีนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ที่ได้ใช้บริการนะครับของผมแล้วก็ของบริษัททัวร์ของผมด้วยนะครับ
ชื่อว่า
บริษัททัวร์ของผมชื่อจางจาเจี้ยเทียนหม่ากัวจี้旅行社นะครับ ชื่อบริษัทนี้ นะครับชื่อค่อนข้างยาวหน่อยนึงนะครับเป็นจางจาเจี้ย
จางเจียเจี้ยเทียนมาหูหลงชื่อ
เทียนหม่า
จาง
国际旅行社ก็คือเป็นบริษัททัวร์ international นะครับเทียนหม่าก็คือชื่อของบริษัทนะครับที่ทุกท่านนะครับได้ใช้บริการนะครับก็ ถ้า6วันนี้นะครับน้องเชมมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องบริการไม่เต็มที่หรือว่ามีคำพูดที่ไม่ถูกต้องนะครับมีตรงไหนที่นะครับขาดตกบกพร่องก็ขออภัยไว้ที่นี่ก่อนนะส่วนที่ทุกท่านประทับใจนะครับที่ทุกท่านนะได้ถ่ายรูปไว้นะครับวิวสวยๆนะครับหรือว่าที่ทุกท่านนะฮะเห็นแล้วชอบนะครับก็จะนำกลับบ้านไปนะฮะส่วนสิ่งที่ท่านเห็นแล้วไม่ชอบอย่างเช่นเรื่องสูบบุหรี่ นะครับของคนจีนนะฮะถ้าไม่ชอบหรือว่าเรื่องห้องน้ำไม่มีชักโครกถ้าไม่ชอบนะครับก็ต้องรอคอยให้รัฐบาลแก้ปัญหา นะครับ หรือว่ารอผมเป็นประธานหรือว่าเป็นนายกค่อยแก้ปัญหา
ของแท้ของแท้
นะครับก็มีโอกาสนะยังมีโอกาสยังหนุ่มอยู่ นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เป็นผู้นำเนี่ยอายุ 55 ขึ้นไปนะครับยังมีโอกาสน่าจะมีโอกาสได้เป็นนายกหรือว่าเป็นประธานนะครับก็ยังไงต้องมีความฝันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ใช้บริการนะครับก็สุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในชีวิตทุกวันนะครับแล้วก็กลับไปแล้วขอให้นะฮะ happy นะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีท่านไหนทำธุรกิจส่วนตัวก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะนะครับถ้าหาเงินได้เยอะๆก็จะกลับมาเที่ยวจีน อีกครั้งหนึ่งนะครับมาเที่ยวจีนทุกเดือนนะครับ <laughs> นะครับหาเงินเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับจีนนี่ฟรีวีซ่าแล้วสำหรับคนไทยนะครับเข้ามาง่ายไม่เหมือนเมื่อก่อนนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะค่าทัวร์ก็ไม่แพงนะฮะถ้าเกิดว่านะครับท่านนะครับชอบมาเที่ยวจีนนะครับที่เที่ยวของจีนยังมีอีกเยอะนะฮะคราวหน้าไปเที่ยวไหนบ้างนะครับได้ตกลงกันหรือยังครับ ยังไม่ได้ตกลงกันงั้นก็กลับไปก็
สงสัยจะไม่ใช่จีนหรอก
กลับไปคุยกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามาเที่ยวจีนเมื่อไหร่นะฮะอย่าลืมน้องแชมป์นะคะ นะฮะ ผมก็จะไปเป็นไกด์ให้นะฮะ เพราะว่าผมมีประสบการณ์พา ทัวร์เที่ยวในประเทศจีนหลายหลายที่นะครับหลายมณฑลนะฮะไม่ใช่เฉพาะจางยาเจี้ยนะฮะ ไป ยูนนานก็ได้นะครับไป บ้านของผมก็ได้นะบ้านของผมกวางสีก็มีที่เที่ยวเยอะหรือว่าไปเซี่ยงไฮ้ปักกิ่ง
ข้าวเดี๋ยว ให้ว่าว
นะครับ ท่านนั่งลงก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ขับรถอยู่นะฮะนั่งลงก่อนนะครับ นะครับที่เที่ยวของประเทศจีนยังมีอีกเยอะนะครับก็หวังว่านะครับจะได้เจอกับทุกท่านนะครับในเวลาไม่นานนะครับจะได้เจอกับทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ